แรงแน่ มาแบบติดๆรับกันยาวๆ4ภาครับมือรอบ2แรง ลมกระโชกแรง อุณหภูมิลด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันจันทร์ที่ 1 มกราคม ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่จะมีอากาศหนาวเย็นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน และพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ แนวโน้มสภาพอากาศอีก 10 วันล่วงหน้า 1 มกราคม จนถึง 10 มกราคมจะเป็นเช่นไรกันบ้าง รวมถึงภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้บริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ มีกำลังอ่อนลงเป็นกำลังปานกลางก็ตามนะครับ แต่ยังคงมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดพาความหนาวเย็นจากหิมาลัย เข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคเหนือจะยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว แต่จะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็น จะมีหมอกบางในตอนเช้า ส่วนยอดดอยภาคเหนือจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 5-12 องศา ส่วนยอดภูภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-15 องศา ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ จากอากาศที่ยังคงหนาวเย็นในตอนเช้า เพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังปานกลาง ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ภาคใต้ทางตอนล่าง ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลง มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือลดกำลังแรงลง เป็นกำลังปานกลาง คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อันดามันคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนและห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือระวังบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง พื้นที่ภาคเหนือ มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง เรือไว้บริเวณเส้นของอากาศสูง มวลอากาศเย็นที่ 1016 ถึง 1018 เฮกโตปาสคาล ดังนั้นยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว แต่จะมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 14-20 องศา และสูงสุด 30-35 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 5-12 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็น จะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศา และสูงสุด 32-35 องศา จากบริเวณเส้นความอากาศสูง มวลอากาศเย็นที่ 1016 จนถึง 1018 เฮกโตปาสคาลปกคลุม ทำให้อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-15 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งบ้านของแอดมินเองที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ศรีสะเกษ อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าของวันนี้อยู่ที่ 18 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคกลางจะมีอากาศเย็น จะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาและสูงสุด 34-36 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็น จะมีหมอกบางในตอนเช้า ตอนล่างของภาคจะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีเมฆบางส่วน และจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาและสูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 35-36 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาและสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ต่อไปผมจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับ เมื่อวานนี้ 31 ธันวาคม 2566 ได้เกิดน้ำค้างแข็งหรือแม่คะนิง ซึ่งนะครับ อยู่บริเวณพื้นที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิต่ำสุดเมื่อวานนี้อยู่ที่ 5 องศา อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณพื้นที่ยอดหญ้าอยู่ที่ 1.0 องศานะครับ ทำให้เกิดแม่คะนิ้งหรือเหมยขาบ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ที่เที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาติ และดื่มด่ำกับธรรมชาติกันนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ต่อไปมันจะพาไปดูในด้านของข้อมูลอุบัติเหตุทางท้องถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นะครับ ซึ่งเก็บรวบรวมข้อมูล 2 วัน คือในช่วงวันที่ 29 ธันวาคม จนถึง 30 ธันวาคม 2566 กันนะครับ
ข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช 2567 ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 เกิดอุบัติเหตุจำนวน 385 ครั้ง บาดเจ็บ 404 คน และเสียชีวิต 37 ราย จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดและมีผู้บาดเจ็บสูงสุดได้แก่จังหวัดตาก จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดได้แก่กรุงเทพมหานคร สำหรับสถิติอุบัติเหตุทางถนนสะสมในช่วง 2 วันของการรณรงค์ 29-30 ธันวาคม 2566 เกิดอุบัติเหตุรวม 724 ครั้ง ผู้บาดเจ็บรวม 739 คน ผู้เสียชีวิตรวม 71 ราย และมี 37 จังหวัดไม่มีผู้เสียชีวิต ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด มีน้ำใจกับผู้ร่วมใช้เส้นทางนะคะ ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ปภ.ห่วงใยความปลอดภัยคนไทยทุกคน
ปีที่ล่วงแล้ว มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น ในบ้านเมืองเรา หลายอย่าง ดังที่ท่านทั้งหลาย ก็คงทราบกันเป็นอย่างดีแล้ว เรื่องหนึ่งที่ควรกล่าวถึงก็คือ ได้มีการประกาศให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เป็นวันนวมินทรมหาราช และได้มีพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ณอุทยานเฉลิมพระเกียรติ เมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมา มีประชาชนไปร่วมงาน ร่วมถวายราชสักการะ และร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นจำนวนมาก ทั้งยังมีเรื่องที่น่ายินดี คือเมืองโบราณศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับการขึ้นทะเบียนโดยองค์การเพื่อการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม นำความปลาบปลื้มใจมาสู่ เราทุกคนโดยทั่วหน้ากัน การที่บ้านเมืองเรา ดำรงมั่นคงและมีเกียรติยศศักดิ์ศรี เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศชาติจวบจนทุกวันนี้ ก็ด้วยเราทุกคนต่างร่วมแรง ร่วมใจกันบำเพ็ญความดี และมุ่งประโยชน์ของส่วนรวม มาโดยตลอด ดังเช่นโครงการต่างๆที่จัดตั้งขึ้น เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ก็เป็นการทำงานร่วมกันของภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ทำให้ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ นอกจากนี้ทุกคนยังช่วยกันสืบสานรักษาต่อยอด วัฒนธรรมอันดีงามของไทย โดยเต็มกำลังความสามารถ ด้วยเห็นได้ชัดเจน จากการจัดแสดงโขน ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่ง ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ในปีใหม่นี้ ข้าพเจ้าจึงใคร่ขอให้ทุกท่าน ร่วมมือร่วมใจกันอย่างมั่นคง แน่วแน่ และหากมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้น ก็เผชิญปัญหาอย่างผู้มีสติ มีปัญญา และร่วมกันคิดอ่านปฏิบัติแก้ไข ด้วยเหตุผลด้วยหลักวิชา และด้วยความบริสุทธิ์จริงใจ รวมกำลังความรู้ความสามารถ ของทุกคนทุกฝ่าย มาใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสม ทันต่อเหตุการณ์ ถ้าทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน ได้ดังนี้ ประเทศชาติของเราก็จะเจริญวัฒนา เป็นที่อยู่ที่อาศัยอันสงบร่มเย็นของเราทั้งหลายได้สืบไป ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ พร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัย ทุกๆประการ บันดาลให้มีกำลังกายกำลังใจ กำลังปัญญา ประสบแต่สิ่งที่พึงปรารถนาตลอดศกหน้านี้และตลอดไป
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี พระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ ประจำพุทธศักราช 2567 แก่ปวงชนชาวไทย ด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่ มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลาง ด้านล่างเป็นตราพระปรมาภิไธยวปร และตราพระนามาภิไธย
หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ